สำบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทั้งช่องยาย Ngeng เนาะ และช่องสาวซุยเบาใจพี่น้อง ลงช่องใดก็แม่นช่องนั้นเลยเนาะพี่น้อง คลิปนี้ <coughs>
โอ้ย กูก็ได้เมือเฮือนกูแล้วกูก็ได้
เอาคนมาแก่พี่น้อง สุดใหญ่ไฟกระพริบอีหลีพี่น้องโห
เมือเฮือนกูแล้ว น้อง
นานๆ ทีพี่น้อง พี่ทางกรุงเทพฯ เพิ่นสิจัดให้พี่น้องเอ้ย พี่ผู้ที่เพิ่นเคยซื้อให้กินหั้นแหละพี่น้อง ผู้เพิ่นที่เคยซื้อร้านสาวแสงจันทร์ตลอดให้กินหั้นแหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่เด้อ สำหรับอาหารการกินในมื้อนี้ ของหวานพี่น้องเอ้ย พอดีทีมงานไถนาเฮาอีกเนาะ ม่วนเลย สาวน้ำมนต์บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย มาเห็นหิวออกมาอ้าปากค้างจุโลอยู่ ปาด ปาด ได้แต่ปาดก็ปาด <laughs> ชิมก็ได้เด้อเฮ้ย คันอดไหว อดบ่ไหว อยากชิมตัวใดก็ชิม อ่ะ ยิ้มเด้อเฮ้ย ยิ้ม ยิ้ม ทั้งสองคนหันหน้าพี่ เออ อันนี้เอาแป้นย่างสู่เขากินให้เด้ เมือแล้วก็ย่างเด้มน
โอ้ เสียบเอ็น
เออ เสียบเอ็นสู่พวกกันนะ สู่พวกกัน ไถสวน ไถสวน มันจะไถนาเขากิน น้ำอ้อย น้ำอันนี้ อันนี้ อันนี้สิเป็นน้ำ เค้กพี่น้องเอ้ย ป๊าดโถ เมือนั่งเป่าวันเกิดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
มี 2,000 กีบ กูผูกแขนให้มึง
พี่น้องมึง
เอาหัวเป่าเค้กวันเกิดมึง
เค้กจักก้อน เค้กสี่ก้อน สามก้อน สี่ ห้า หก เจ็ด ตั้งก้อนน้อยพี่น้อง
เด้ ตัวก็หายไฟหายมา หาย หายเขาไว้
สาวน้ำมนต์กำข้างเบิ่งพี่น้อง มึงมักตัวใดเฮ้ย <laughs> สีมึงมักตัวใดเฮ้ย
นี่เฮ้ย เองว่าไปเลย
หนานี่สีก็ได้ สำหรับเองนะมักเบิด กินเบิดทุกอย่าง อันนี้ก็แซ่บได้ขนมอันนี้ ชิมไหม เอาไปชิมกับแม่ผู้ละก้อนอะ เอาให้ซี
แซนด์วิช
เออ อะ กินได้ไหมคุณ
ไปค่ะก็ต้องข้ามมาเลย
<laughs> ไปค่ะ ออเดอร์หลายวะ ว้า พอดีเต็มโต๊ะเลยพี่น้อง ให้สาวสีกินก่อนพี่น้อง หนึ่งกุบ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง หายเจ็บหายไข้ หายพยาธิโรคา สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกว่าเก่า เฮงๆปังๆ หน้าที่การงาน ที่สำคัญก็ให้สุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข สาธุ มึงส่องหยังเฮ้ย
สองเลย
มึงส่องหา มึงสิกินตัวใดมาบ่ องุ่น
องุ่นใช่ปะ
อุ๊ย หมากหยัง
บลูเบอร์รี่
บ่
แล้ว
แซ่บอยู่เฮ้ย
ว่าเนี่ย
สีเอ้ย
หาซื้อ
อีแล้วก็กัดอย่างใหญ่ <laughs> จักหน่อยจั่งลุกเมือ
อ๋อ โอ้ ข้างบนก็เป็นเค้กเลย
เค้ก
กูเอาไปตองมาให้แม่กูเลยบ่ฮ้อนนี่แม่ใช้ไปตองก็ได้
สิค่ำๆพู้นแหละ จั่งสิออกมาหาเลาใหม่
โอเคโมง12 ไป
เอาอันนี้มาย่างให้
แม่น
เขากินกับข้าวก่อน คันลงไปพุ้นแล้วมันสิเหิง บักหม่ำจกมุกก็อยู่เรือนพู้นแต่ว่า
อืม
เหลือแต่ยายแปร สิเอาอันน้ำหวานไปให้เธอน่ะจอกหนึ่ง ค่ำๆจั่งสิออกมาหาเธอ มึงก็กินอยู่พุ้น พี่ก็กินอยู่พุ้น พ่อเฒ่าเขาจักอยู่ไส
จะอยู่เจอได้
จักกูบ่เห็นพ่อเฒ่าเลาไปไส
กูก็บ่ฮู้มีแต่จะสั่งกูไว้
ว่า
เอาบักหม่ำมาเลยเด้อ
ทอน่ะ แล้วก็ไปเลย ไปทางไหนบัดนี้ เช้าเดี๋ยวบ่ย้านเขากินกับข้าวเฮ้ย ก็จะพาเอาแน่นะ ตอนเที่ยงนี่เด้
อืม
เสียบเอ็น ไข่ดอกก็บ่ได้หลายคนปานใดเนาะ ก็มีอันอ่อมกบอ่อมหยังโตตำแล้วบ่กะเตาน่ะ ห่านเด้ หนาวมึงเอ้ย
กูลงเดือดอะไร
เฮ็ดจั่งใดสิเอาเมือได้ล่ะสิเอ้ย
ขอจะได้บ่มีบ่ต้อง
ได้
เดี๋ยวสิพากันเอาเมือพี่น้อง จะได้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่หลายๆที่ซื้อของให้กิน
ขอบคุณหลายๆเลยสิได้กินนำกันวันนี้
<laughs>
อิ่มท้องไปแล้ว <laughs> ถาดหนึ่ง
ได้กินนำกันเบิดซุคนแหล้วพี่น้องเอ้ยซื้อเมือก็ได้ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องให้มนต์มันกินซะก่อน
กินก็บ่เบิดดอก
ทีมงานไทยสวนเฮามาไทยสวนอะไรไทยนา มาพอดี ทูบใส่เฮ้ย เอาขึ้นไปปิ้งเฮ้ยเอามันคือบ่เอาซะนะ ทูบเฮ้ยทูบแล้วเอาใส่กระจอกนะ ปุ้งได้เช้าน้ำยัง
ลงมาลงเถอะ
ปุ้งเอ้ย เอาน้ำอ้อยหรือน้ำหยัง ฮะ น้ำอ้อยเอาน้ำอ้อยให้ปุ้งให้เด้อ เอาใส่จอกนะแล้วก็ยินสู่กันกิน
แห้งแล้วลูกกูตื่นแล้ว
อ่ะเซฟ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 
ไปคั่วแม่ไปคั่วแม่
ยังพออยู่นี่นะ เอาลูก
น้องซีเป็นคนเสิร์ฟ
เอา
อีหน่อยไปใช้อีหน่อยก็หม่ำไปใช้
ไปเล่น
เอาไปเล่นต้องหม่อม
อันน้ำนาน มึงเอาไว้ให้อันยายแปรเด้ออันหนึ่ง
ยัง
ฮะบีบมาใช่นี่
ทางในมันมีอยู่
บ่ได้พ่อแล้วนี่
ห้ามปากดังเด้อ
ก็สิเป็นซิวโขกแน่เนาะมีแต่ของกิน
สบายดีพี่น้องโอ้ยขอบคุณอะไรเด้อป้าโต
ไปเอา
จะแม่นขนมเนาะอันนี้
มา
มาม่าเออขนมกับ
นม
ปากดังหลาย
บีบีบีถูมาถูมาถูก่อน
อ่ะนุถูใจลูกถูใจ
ถู ใจนี่เอา มาถูก่อน
อ่ะถูถูถูขันอยากกินมึงเนี่ยนะดีโดนะ มาลูก
ลีโดลีโด
กันเก่า
หัว
นี่น้ำอ้อยมัน
เออน้ำอ้อยเย็นที่โลด
เออ นี่ให้จอกกินเลย
มีแต่น้ำเย็นเบิดมีแต่เย็นเบิดแหละ
นะฮะ บักแหล่ก็มันไอเคียมด้วยจ้ะ
ดูนี่แหละ
มาพอจะต่อ
เค้กอันน่ะ แกกินได้เบิดเลย
ฮะ
อันนี้ก็เค้ก
นี่
เอานี่ฮะ
คือกัน
เค้ก เฮ้ย พอยายฟ้ามก็หามไว้น้ำกับบ่ทันพี่น้องเอ้ยสดน้ำอ้อยมาสั่นเอื้อกเอื้อก เราอยากที่น้ำมันห่อนนะแล่นน้ำกับบ่ทันพี่น้องเอ้ยอุ้ย จะเอาไปกินตอนใด แต่ก็จะไปย่างเดี๋ยวเนาะพี่น้องนี่นะเบิด
โอ้ยแม่ง
นี่ <laughs> ไปทามเห็ด
เรื่องเลยต้องบ่ข่าวนะ
ใช้ไม่
มาดูมานี่ กินอีก
ใหญ่กี่นะ มันจะน้ำยังเนาะ
นี่งานในใจ
น้ำอ้อยกันนั่นแหละ
หรือว่าจะไปกินยังถามมึงเนาะ
เอาไปแล้วลูก
ถามเอาเองเนาะ กินเองอะไรก็
ดูดดูดดิ
ก็เลยกินน้ำชาเขียวชาขาวบ่จ๊ะ เอากินโลดเด้อเค้กนะ แกะกินโลด
พี่ใส่ถุงมือมันแท้พี่ ดูแล้ว
ตัวนี้ก็แม่นมันนี่
แม่นกินเลย
เดี๋ยวโดดอย่างนั้นนะ มันไม่แห้งแล้ว เนี่ยน้ำกลนรถไทยนะ ที่เอาถึงยืนเรื่องรถไทย
ทำไปได้ อันนั้นได้ซ่า
ใครจะบอกใช่
อันไอ้นวลแต่ว่านะ ไอ้นวลมากินน้ำเนี่ยนวล มามาเช้าน้ำยังมาเอาเพ
มาไหมครับ เงิน
เชื่อหยินนั่นให้เล่าแน่ เอาอันจะเอาน้ำมันนะให้เราก็ได้ เอาน้ำอ้อยหรือเอาน้ำมันโออิชิ โออิชิก็ได้เราเด่นเอาให้เราก็ได้ให้นะ โอ้ยโออิชิกระป๋องหน่อยเลย
กองเนาะ
เอาไปให้ไอ้นวลนะ
หายแล้ว
เออนี่เอาตัวเจาะออกนี่ก็ได้ให้เรานะเอาซาเคียวนะ ปันกันกินพี่เอ้ยพอดีทีมงานไทยสวนมา
ใช้เงิน ไม่50 บาท
เจ้าละบงลงทิพย์ได้
Happy birthday to you ตบมือตบมือตบมือไว้ Happy birthday to you ตบมือลูกตบมือดู ตบมือดูฮะ Happy birthday to you
น่ะ
Happy birthday to you
ตบมือจ้ะ น่าลูกต้องเป็นน่าน่า
Happy birthday to you Happy birthday to you <laughs> ชี้ผัดยักษ์ Happy birthday to you Happy birthday to you ดู ลองดูล่ะ to you ดูลูกชี้
บัวของทุกอย่างเลย เดี๋ยวเอาหมดแล้วเปิดมานั่นน่ะ
เฮ้อ เอาปิ้งแล้วเฮ้ย ปิ้งแล้วก็ให้เขากินกับข้าวแล้วเฮ้ย เฮ้ยอยากเป่าเค้กพี่น้อง นี่ได้ร้องเพลงเลย เอาข้างให้ร้านหน่อยสิชี้ข้าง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 ชี้ Happy birthday to you Happy birthday <laughs> ทางนี้โต๊ะ ทางหน้าเป่า <laughs> ทางนี้เป่าน้ำหลัง <laughs> คิดอีก <laughs> ตายแล้วเมื่อกี้
ตายน่ารอดลูกมึงอยู่เนาะ
ว่านนี่นะเชื่อมถึงเลย เป็นยัง บัว ใส่หมู
ก็ไผห่อนแท้ๆมื้อนี้ขี่ไปขี่อยู่ลมก็อยู่เทิงเฮือนกับของใคร
เออ
<laughs> เนี่ยเอาเป่าละ Happy birthday to you Happy birthday to you หาเป่าบ่เลยทางนี้
อ้าวเขาเอาลงมาไอ้บ่ได้
ป้าชุกเลยเฮ้ย
ดูแล้วเนาะ
มึงหา ป้าโถ
ไว้มันก็สิให้กินหลายแท้เดี๋ยวนี้
เอาของข่อยนี่ กินให้มันเบิด
ไม่ใช่อีพอเด้อเอิ้นพอใหญ่มากที่เราผู้อยาก
เรากินอยู่เถอะ
จักใหม่อันนี้
เจ้าดิ บ่ได้นับ
ไม่น่าวะกินได้ไหมเค้กนะ
กินแล้วเนาะอยาก มันบ่ายเฮ้ยอะไร
โอ้ยพุ่นเลย น้าเอาไปให้อันอีแม่น่ะใจ นั่นชาเขียวขอยถอกให้เรานะ
อืม
มันถึง
เออให้อันใหญ่กี่นะ
ตัวนี้ไผกิน
แม่
บ่มีอยากก็กินโลดตัวได้ก็ดี
อยากสตรอเบอรี่
เด้อ
น่าเนี่ยเออสิ้นแล้วพี่น้อง
แม้แต่ข่อยนี่นะยังสั่นสิ้น
เอ้าเจ้าขอบคุณขอบคุณนะแม่ขอบคุณขอบคุณเด้อเดี๋ยวที่พี่
นะเฮ็ดหยังอันนี้
ปิ้งอัน
เคยกินไหม
ปิ้งนม
เส้นอะไรนะก็เฮ้ย
กินนุ่ม
เออ จะลองชิมเบิ่ง
ชิเธออย่ามากวนนะชิเธอกินตรงนั้นไปเลย
โอ้
สตรอเบอรี่
โอ้ยยังอันนี้ มาลงมา
หวานฉ่ำมันสิเอาสตรอเบอรี่อันติ
จับปะลูก เอาชอชอ
มันบ่กินนะเฮ้ยตัวจับเอาโลดสตรอเบอรี่นี่มันสิเล่นนี่อันเดียวมันเล่นนี่
มาบ่
ไม่รู้จะนอนนะวะ
นอนเลยหนึ่ง
มันก็มามันบ่ใช่มันนอนมันสินอนนะ
คือแล้วมันจะไปแล้วมันกลัว
เป็นหยังสิเจ้าเฮ็ดหยังล่ะลูก
เป็นอะไรเขาทาบ่
หืม
กินบาดไว้ท่าตีนบาดนี่
แซ่บบ่
เสร็จดีมั้ย
แต่
บ่เฮ็ดได้ลูก
จุดจุดดี
สิได้ลาคลิปซุนี้เด้อพี่น้องสบายดีขอบคุณหลายๆจ้า
แม่ เอาไว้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 ลูก
จงมาให้ยายแปรนำ ปุกหนึ่งทางเทิงก็กินเบิดแล้วแหละ